สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน FC ทุกท่านครับผม หายหน้าหายตาไปโดนแล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดพี่น้อง ทำความสะอาด หน้าร้านขายของครับ ตรงนี้จะเป็นขายของเก่าพี่น้อง แต่ว่าผมเก็บของออกเบิดละ เคลียร์พื้นที่แล้วครับพี่น้อง ครับ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ผมจะเฮ็ดโรงเรือนอีกโรงเรือนหนึ่งครับผม โรงเรือนตั๊กแตนครับ นี่ครับจะเอาไว้นี่ครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะเฮ็ดเป็น โรงเรือนใหญ่ครับ เพราะว่ามันเป็นแผงขนมเนาะพี่น้อง แผงขนมครับ นี่ครับ แผงขนม แต่ว่าผมจะมาเฮ็ดเป็นโครงโรงเรือน อันตั๊กแตน แต่เฮ็ดเป็นโรงเรือนใหญ่ครับผมตัวนี้ เพราะว่า ตัวนี้ เราจะเอามาลงขีดหนึ่งเนาะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้บ่ทันได้มุงอยู่พี่น้องบ่ทันมีเวลาไปซื้อเลย แต่ว่าโครงแล้วแล้วตัวนี้ โครงแล้วแล้ว นี่ครับ มีเวลาไปซื้อไอ้มุงพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ ไปซอยพี่สาวนำเนี่ยไปซอยพี่สาวเฮ็ดไอ้มุงหลังคา ผ้ายางครับพลาสติกใส กันฝน เฮ็ดเป็นโรง ตั๊กแตนพี่น้อง โรงตั๊กแตนให้พี่สาว ไปเฮ็ดอยู่นำเพิ่นหลายมื้อแล้วครับเพิ่นบ่มีคนซอยครับผมก็เลยได้เพิ่นบอกให้ไปซอยก็เลยได้ไปซอยเพิ่น ของเจ้าของก็บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ มีเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเฮ็ดตัวนี้ครับ จะเอาแผงตัวนี้เอาแผงตัวนี้กับ แผงตัวนี้มาใส่กันครับให้มันเป็นโครง ให้มันเป็นโรงเรือนใหญ่ครับผม จะใส่บรรจุได้หลายตัวครับ ลกโค้งนี้ครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มื้อนี้ให้มันแล้วบ่รู้ว่าจะแล้วบ่แล้วพี่น้อง ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วครับ ก็พอมีคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมครับผม ว่างหันผมโดนแบนครับผม <laughs> หายหน้าหายตาไป หลายมื้อครับผมขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปหาอยู่หากินเลยช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออกเนาะเพราะว่าเสาโค้งตัวใหญ่นี่ พอออกเชื่อมต่อกันแล้วเสาโค้งตัวใหญ่นี่สมมติไว้ตรงนี้ครับนี่ เพราะว่าผมจะให้แดดส่องเข้ามาทั้งผลครับ ให้แดดส่องเข้ามาครับผมเพราะว่าเนี่ยตอนบ่ายๆแดดจะส่องเข้ามาอยู่ครับ แล้วโค้งน้อยตัวนี้ ถาดหนึ่งก็ประมาณ 2,000 หรือ 2,500 นะครับ เนี่ยใส่ได้อยู่ครับถาดหนึ่งครับโค้งตัวนี้ครับ เพราะว่าผมจะไปไว้ข้างบ้านทั้งผลครับผม ละข้างบ้านทั้งผลแล้ว เอาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ต๊ะคนบ้านๆเด้อครับเด้อ ต๊ะคนบ้านๆ Channel พี่น้อง นี่แหละ วิถีอีสานครับ ช่วงนี้ตั๊กแตนกำลังมาแรงครับผม คือแบบว่าเศรษฐกิจที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อเนาะพี่น้อง ตามรอยพ่อ ร.9ครับผม เศรษฐกิจพอเพียง ตั๊กแตนเลี้ยงตั๊กแตนก็เป็นเงินได้ครับผม ถ้าเลี้ยงหลายก็ได้เป็นเงินครับ เดือนหนึ่งเขาก็บอกว่าตกหลายหมื่นนะครับ ขายไข่ขีดละ 1,000 ขายโตก็โลละ 450 400 ถึง 450 บาทครับ บ่ทันว่างพี่น้อง เฮ็ดเวียกอันนั้นอันนี้อยู่ ซอยพี่สาวเนี่ย หลายมื้อว่าหั่นพี่น้อง ว่าแต่มีเวลาหยุดเนี่ย เฮ็ดของเจ้าของก่อนครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวขอเก็บทำความสะอาดนี่จักหน่อยพี่น้อง